เอาละครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยว สิขึ้นไป ข้างบนนะครับ ไปซ่อมเครนครับเครนเนี่ย เครนเสียครับ ก็ต้องขึ้นลิฟต์ไปนะครับ แต่ว่าสูงสูงมากๆเลยครับเครนตัวเนี้ย นะครับลิฟต์ รอ เนี่ยครับเบิ่งความสูงนะครับ โอ้ยเห็นแต่ปลายโดเด้ครับ โดเด้ อ่า เอาละครับตอนนี้ก็ ถึงมาถึงชั้น ห้าสิบแล้วครับ โอ้ยเมื่อย หลังจากที่ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์มาแล้วก็ขึ้นบันไดมาต่อ ครับ เอาละครับ ต้องปีนกันไปอีกครับ ปีนกันไปอีกจะยอดเทียน อ่า เอาละครับ เอาครับตอนนี้ก็ขึ้นมาหอดบนเครนแล้วครับ สูงอยู่ครับ สูงสูง สายงานสูงมาก สองเที่ยงครับ